ขอบคุณค่ะน้องแซนดี้ และสวัสดีจิตวิญญาณที่งดงามทุกๆท่านค่ะ ตัวตนที่แท้จริงของเราคือจิตวิญญาณ เมื่อเราตื่นขึ้นและตระหนักรู้เรื่องนี้ได้ เราจะไม่ทุกข์ใจไปกับโลกมายานี้ เวลาที่เราผ่านวิกฤต ผ่านปัญหา ผ่านความยุ่งยากมาได้แต่ละครั้ง จิตใจของเราจะแข็งแรงเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวทุกข์เลย ชีวิตของทุกคนมีความทุกข์ จงมีสติไว้ รู้เท่าทันจิตใจของตัวเอง เมื่อจิตใจของเราเข้มแข็ง และผ่านวิกฤตต่างๆไปได้ และทุกครั้งที่เราผ่านวิกฤตไป เราจะเติบโตมากขึ้น และมีแต่ผลดีตามมา สติเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนสิ่งอื่นใด สิ่งสำคัญคือประคองจิตไม่ให้ทุกข์ร้อนไปกับเหตุการณ์ร้ายๆ นั่นก็คือสติ หากสติอ่อนเมื่อไหร่ ก็โวยวาย ตีโพยตีพาย โทษคนนั้นโทษคนนี้ จนลืมจัดการตัวเอง ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนสิ่งอื่นใด สติช่วยให้เรามองอะไรได้กว้างไกลขึ้น เวลามีอะไรมากระทบใจ เราจะไม่ติดอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราจะตระหนักรู้ไว้ว่าทุกอย่างคือมายา คือโฮโลแกรมทั้งหมดเลย ขอบคุณ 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 ขอบคุณ